ได้อยู่ ตอนนี้เรามาถึงสกายฮิล ของ ตะเตียง หินสีนะครับ เราพาอัลฟี่มา ดัน เกียร์หนึ่ง นะครับ จริงเหรอครับ
จำได้ไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับออฟฟี่ไทยแลนด์ครับ
สกายฮิลหินสี
ตอนเช้าเราไป ลุย ฝนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมา เที่ยวที่หินสีบ้างครับ ที่หินสีก็ภูเขาก็สวยงามนะครับ
ไม่หรือบอกหนูพิมพ์ไปตั้งแต่ลงข่าวแล้วถามว่าร้านกาแฟตะเกียงไหม
พี่ยังเล่าให้พี่หมอฟังเลยว่าร้าน
เป็นไงครับออฟฟี่ไทยแลนด์
หนูก็พูดอย่างนั้นพี่น้อย
พี่ก็ยังบอกว่า
วิวดูดีไหมครับ
ดีทั้งนั้นเลย
โอ้
ก็ยังเล่าพี่ก็เล่า
อันเน่
แล้วไม่ได้คิดว่าจะ
อยู่กับ MongRider99 นะครับแล้วก็แม่แรงแพงพังแล้วก็ ออฟฟี่หวานเย็นไทยแลนด์ครับผม
หมดแล้ว แค่เหลือ27%
กะเพรา ของผมเอากะเพราไข่เยี่ยวม้าสั่งที่ไหนอะสั่งที่นี่เลย
เรื่องเขามีคนมารับ เขียน
พ่อเคยมาแล้วใช่ป่ะนะ
มันเหมือนว่าอันนี้เต็ม
แต่วันนั้นไม่เคยมา
ของพี่อะไข่เยี่ยวม้าเหรอ
กะเพราไข่เยี่ยวม้า อันนี้ราคาเบาสุด
คนแถวนี้มั้งเลยเหรอ ใช่ปะ ไม่รู้จักใช่ปะ สี่ถุงยังไม่ทันเลยนะ
เอ้าพี่มองพี่น้อยยังไม่สั่งเลย
นี่ไง
เอาอะไร
กะเพราเนื้อไข่ดาว
พี่น้อยเอาอะไร
อย่าลืมสั่งน้ำด้วยนะน้ำตรงน้ำเปล่าไม่มีน้ำกิน ปรากฏว่าเอาของออฟฟี่มาแล้วก็ไม่มีสายไม่มีอะไรเลย
สายพี่ก็เอาไปแล้วไง
ก็อยู่ในนั้นหมดอ่ะ เขาก็เอาหยิบอันนี้มาคือไม่มีประโยชน์เลย ไม่มีชาร์จ
นัดจะตั้งกินอะไร
พิซซ่า
ออฟอะไรนะ
ผมกะเพราไข่เยอะมา
กะเพราเยี่ยวม้า เอาเหมือนที่มองอ่ะ
อันนี้ถ่ายแบบทำสลิปด้วย
กะเพราเนื้อไข่ดาว
นี่เอากล้องดีกว่า
เอา จะถ่ายยังไงล่ะเนี่ย
โอ้ยิงแบบว่านายแบบถ่ายแบบโปรไฟล์แบบ
ปฏิโท เอาอย่าง อือหือเท่อย่างแรงเลย ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ต้องมุมนี้ด้วย เอา ถ่ายให้ด้วย
ตรงนั้นน่ะ วัวเหรอ ถ้าไม่ร้องก็นั่งได้ ข้างในก็ใช่นั่งหมดเลย มองเห็นอย่างที่มองข้างล่างคือเอเหรอ
ฮะ
นะจ้า
กางเต็นท์เหรอ
ห้องแอร์เหรอ ข้างล่างเนี้ยที่เราไปจอดรถอะคืออะไร
ออฟฟิศตอนนี้เราอยู่ที่สกายฮิล ออฟฟิศมาทำอะไรที่นี่ครับ
เรามาดูสถานที่กางเต็นท์นะ
อืมถ้าสถานที่กางเต็นท์ต้องตรงนู้นครับ
เพราะ
ฝั่งนู้นเลยครับ
มองว่าเหมาะนะครับมันแล้วดูถ้ามา 4-5 คันแล้วกางเต็นท์อย่างเงี้ยมันจะเป็นได้
อื ม
อารมณ์แบบว่าส่วนตัวมาก
ส่วนตัวมากเลย
จะไม่มี
อันนี้เป็นข้อแนะนำ
แล้วก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบพี่ครับเสียงเบาๆหน่อยครับมันจะไม่มีเหตุการณ์
อืมอันนั้นไผ่ไหลซิ่ง
เอาพี่ไผ่
วัน
เสียงดังคนเดียวผมนอน
นั้น ไผ่ไหลซิ่งทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนเลยครับ
วันนั้นผมนอนไม่หลับเลยนะครับ
อืม
เสียงพี่ไผ่คนเดียวเลย
ใช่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 
ผมได้ยินรู้สึกว่า พี่คนดูแลหรือเจ้าของนี่แหละครับที่เดินมาบอกประมาณสักตี
ผม ครับครับครับ
3
ผมพยักหน้าอย่างเดียวครับผมไม่ได้มีอะไรกับเขาครับ
ครับ ก็ มีโต๊ะไว้ให้แล้วครับเนี่ยก็ถ้ามีมา
อื ม ออฟฟี่รู้สึกตรงนี้จะเป็น220โวลต์
ผมว่าเหมาะตรงไหนพี่ลานตรงนู้นเหรอพี่
ใช่ครับ
โอ้ เหมาะมากพี่เหมาะ
นู่นครับ
น่าจะได้ราคา
ขึ้นไปกลางนู่นเลยครับ
ก็ต้องให้ นัดแม่แรงอะไรนะครับพี่
ไม่แรงแพงพัง
แม่แรงพัง ติดต่อไว้
นี่นี่นั่งนี่กัน
ติดต่อไว้
จะถ่าย เนี่ยนั่งนั่ง นั่งโชว์นั่งโชว์
พี่ ผมว่าขอโต๊ะนี้ดีกว่า
อ่า
นี่มันจะได้แบบ
มุมนี้เราก็มี มุมแบบชิลๆมากเลยนะครับสกายฮิล นะครับ บรรยากาศ ร่มรื่น
พี่
ครับ
ของแล้วได้ไหมพี่คู่กับต้นสน
สักช็อต มา ตั้งหน้ากล้องหน่อย
บวบต้นสนเลยครับ
อืมไฮโซไฮโซ
โทรมาว่าอะไร แล้วป้าโทรไปว่าเหรอ
อ่ะ ได้อยู่
ครับ
พาเที่ยวตรงไหนอีกครับ ข้างบนก็มีนะครับ ข้างบนนู่นนะ แต่เราไม่ได้ขึ้นไป
บอกว่าลงล่างแล้วนะ
นี่เลย
ลงฝั่งนี้เลยใช่ไหมเอาเสื้อหน่อยหน่อยเสื้อ
เชื่อนะครับ ผมตามลงไปนะครับ ไล่ยุงยังไงให้นะครับให้ก่อน
สกายฮิล
ไปเดินลงไป
ห้องพักของแบบนี้